เอ้เพื่อนนี่คือเมืองที่นายพาฉันมาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย ใช่ดิเพื่อนเมืองเนี่ยเขาบอกว่ามันดังมากเลยนะ เอ๊ะเราจะนอนที่ไหน เออว่ะ งั้นเดี๋ยว นายช่วยกันสร้างบ้านแถวนี้กันได้ไหม ฉันสร้างบ้านไม่เป็น แล้วก็เรียกช่างมาซ่อมให้ ฉันลืมเอาโทรศัพท์มา เอาแล้วทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรกแล้ว เออจะขอโทษที แล้วนายเอาโทรศัพท์มามาไหมเอามาอยู่ สวยอะไรเงี้ยก็โทรหาเพื่อนฉันมาเลยเพราะว่าเพื่อนฉันอีกคนหนึ่งเป็นช่างซ่อมบ้านเหมือนกัน มีก็ผู้สร้างเหมือนกันนั่นแหละ โอเค เอ้าทำไม Robux ฉันหมดวะเนี่ย เอ๊ะถ้าอยากรู้ว่าทำไม Robux หมดเนาะ อยากรู้ดิแล้ววิธีแก้เป็นยังไงอะเนาะไม่รู้อะ งั้นต้องไปที่ร้าน doctor jax shop เลย ร้านนี้มีและฟาร์มขายกระตันและ เฮ้ยอยู่อยู่ดินายอย่ามาแอบอ้างขายของนะเว้ย หุบปากแล้วฟังก่อนดิ โอเค แถมยังมีไอดีเก็บตังค์คุ้มๆด้วย ในราคาไม่แรงมาก สามารถคลิกลิงก์ได้ล่าคลิปได้เลย ว้าวอู้ดีเลย โอเคฉันไปแล้ว เดี๋ยวนี้ฉันต้องไปเติมแล้ว เดือดเดือดเดือด โอ้เพื่อนฉันที่ไปจากจังหวัดนี่เอง เฮ้ย ดูที่นั่นเป็นไงบ้างเพื่อน โอ้คือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีบ้านอยู่อะ ฮะ ฉันอยากให้นายมาช่วยสร้างหน่อยดิ ช่วยให้ฉันสร้างให้เหรอ ใช่ โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันไปสร้างให้ โอเคขอบใจนะเพื่อน แต่ ตัดตัดสายเลยตอนนี้เนี่ย โอเคงั้นฉันคงต้องไปสร้างให้มันแหละ เมื่อไหร่เขาจะมาล่ะเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้นั่นไงมาแล้ว ไหน ฉันมาแล้วเพื่อนไหนอะที่นายบอกว่าให้สร้างเพื่อน แต่อยู่เมืองนี่ก็มีบ้านเยอะนะทำไมนายไม่ไปที่โรงแรมอะ ฉันไม่มีเงิน เอา โอเคได้เดี๋ยวฉันไปสร้างให้ไม่ใช่สร้างสิไปสร้างให้ แต่ เออ เออฉันไม่เคยสร้างครั้งแรกด้วยนี่ฉันไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ เออเราใช้จะต้องใช้ ขอ มา สร้างแล้ว เอาออกไปเร็ว ไปแล้วเดี๋ยวจะโดนหักเงินเดือนแน่ ตั้งขึ้นมาเอาไว้ก่อน เออเออ เออเออตาย ว้าวนายสร้างบ้านเก็บเหมือนกันนะเนี่ย โอเคช่างมัน อย่ามันไปฝังศพก่อนแป๊บนึง เอาละเพื่อนเข้าไปดูในบ้านกันโอเคได้เลย อึ๊บ อ่ะเพื่อนฉันล่ะ โอ้เพื่อนฉันว่าเขาลืมเฟอร์นิเจอร์นะ อ๋อเหรอ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือของฉันมาในนี้นะ โอเคได้เลย เพื่อนนี่นายเอาเฟอร์นิเจอร์มาแค่นี้เหรอคะ อ๋อ ใช่จะจะเอามาทำไมเยอะขนาดนั้นอ๋อจริงด้วย งั้นเดี๋ยวฉันไปนอนก่อน เออ เออ ขันติด อ๋อโอเคกลับมาได้แล้ว โอเคงั้นก็ได้เวลา นอนแล้ว เออ เออ นอนดีๆก็ได้ โอเค อันไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราได้เกมแล้วโอ๊ยขอติดอีกโอ้ เออ ค่ะ โอเค นั่ง เออ อืม ดูยูทูบดีกว่า เออเออจุบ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  โอ้โหฉันกดไลค์จนมือขาดเลย ในฝันของไอ้เขียว แล้วตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ อะไรล่ะ เปล่าอ่ะ ไม่มีอะไร แค่บอกว่าเราเป็นคนหล่อเอง ฉันว่ามันมีจริงแล้วนะ